สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงศิรนาถ สุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงการดูแลบำรุงรักษาดวงตา เพราะว่า ดวงตาเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆ ควรดวงตาคู่นี้ควรจะอยู่กับเราไปจนเรานะ แก่เฒ่า ไม่ใช่จะมามีปัญหาดวงตาก่อน การศึกษาโดยเฉลี่ยนะ ปัจจุบันนี้นะคะ อายุเกิน 50 ขึ้นไปเนี่ย 80% มีปัญหาเรื่องดวงตาแล้วนะ เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ใช้มือถือใช้แท็บเล็ตใช้คอมพิวเตอร์อะไรแบบพวกไอทีเยอะอะค่ะ ก็ทำให้เป็นโรค AMD รู้จักไหม Age Related Macular Degeneration คือจอประสาทตาเนี่ยเสื่อมก่อนวัย เดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะมากเลยค่ะ แต่ก่อนยังเป็นแบบตอน 50-60 เดี๋ยวนี้แค่ 40 กว่าๆนี่เป็นกันแล้ว เพราะว่าใช้มือถือกันตั้งแต่เด็กๆ สายตาเราจ้องตลอด แล้วถ้าเรามีปัญหาเรื่องดวงตาเนี่ย โอ้โห คุณภาพชีวิตแย่ค่ะ เพราะว่าการเรียนรู้ของเราทั้งหมดเนี่ยมาจากดวงตาซะ 70-80% งั้นวันนี้หมอจะมาพูดถึงการดูแลดวงตาให้ หมอหามาให้ 10 ข้อเด่นๆเลย ทำตาม 10 ข้อนี้รับรองดวงตาใสปิ้ง ตามองใสสว่างนะคะ ข้อแรกเลย 1 นี่พูดทุกคลิป พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เพราะตาเราก็เป็นเซลล์นะ เป็นอวัยวะนะ ช่วงที่คุณนอนหลับพักผ่อนเป็นไงคะ ได้ซ่อมแซมเซลล์ growth hormone หลั่ง ลองอดนอนดูดิ อดนอนเนี่ยเช้าตื่นมาในตาแดงก่ำ สมมติว่าอดนอนได้นอนชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ย ตาแดงตาล้า ตาแห้งไปหมด เพราะตอนที่เราช่วงนอนเนี่ยมันก็ซ่อมแซมเซลล์ เซลล์วุ้นในดวงตาเซลล์อะไรก็ซ่อมหมด งั้นอย่าอดหลับอดนอนนะคะ ข้อที่2คือการออกกำลังกายสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าพอเรามีการเคลื่อนไหวมีการออกกำลังกายเนี่ย ระบบไหลเวียนเลือด blood flow ไปที่ดวงตาดี นำออกซิเจนไปที่ดวงตาดี บางคนแบบ เอ้ย นั่งแหมะแฉะดูทีวีไปเรื่อย ช่วย เคลื่อนขึ้นมาออกกำลังกายค่ะ เลือดจะ flow ดีมาก และที่จะออกกำลังกายดีๆที่สุดนะ คือออกโดนแดดด้วย รู้ไหมว่าที่ดวงตาของเราเนี่ยมี receptor ของวิตามินดีนะ แสงแดดนี่สำคัญมาก กระตุ้นให้เซลล์ดวงตาดีมาก บางคนจะไม่รู้ว่าวิตามินดีสัมพันธ์กับดวงตาด้วยหรอ สัมพันธ์ค่ะ มี receptor ชัดเจนเลยค่ะ ในทุกตัวของดวงเซลล์ดวงตานะคะ งั้นช่วยที่โดนแดดด้วย ออกกำลังกายแล้วโดนแสงแดดด้วยนี่จะดีมาก จะลดภาวะอะไรรู้ไหม กระจกตาโป่งพอง บำรุงดวงตา ความล้าของดวงตา สังเกตที่เราไปนั่งริมทะเล แต่ไม่ได้จ้องพระอาทิตย์นะ ได้เห็นแสงแดดแสงอะไร โอ้โห มันสดชื่น ดวงตาเราสดชื่น นี่คือข้อที่2 ข้อที่2นี่คือปน3 คือให้ได้วิตามินดีด้วยแสงแดดด้วย ถ้าได้ไม่พอก็อันนี้ไม่ใช่ เป็นวิตามินดี3ก็ได้นะคะ เสริมก็ต้องเสริมด้วยวิตามินดี3 แต่ถ้าโดนแดดได้ไปโดนเลยค่ะ ต่อไปข้อที่3คือดื่มน้ำให้พอ เพราะว่า เซลล์ดวงตาวุ้นในตาเป็นองค์ประกอบน้ำเป็นองค์ประกอบทั้งนั้นค่ะงั้นคุณจะตาแห้งถ้าคุณดื่มน้ำไม่พอช่วยดื่มน้ำเลยน้ำในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะข้อที่4คือพักสายตาบ้างเพราะบางคนห้ามใช้คอมไม่ใช้อะไรก็บอกโหมันทำงานนะหมอมันทำงานแต่โอเคเข้าใจอาจจะป้องกันใส่แว่นตาที่กันแสงสีฟ้าพักสายตาบ้างเขามีกฎว่าให้ดูแค่20นาทีดู20นาทีแล้วพักสายตาเนี่ย20วินาทีเท่านั้นนะไปมองไกลๆไป20ฟุตสมมุติว่าแบบหมอนั่งทำงานอยู่20นาทีเนี่ยเอาแล้วต้องแบบพักสายตามองไกลๆมองสีฟ้าสีเขียวอะไรให้มันโล่งๆโปร่งๆมองไกลๆเนี่ยแค่20วินาทีเองนะคือช่วยพักสายตาเจ้านายไม่รู้หรอกกลับมาทำงานต่อได้หรือหลับตาเลยค่ะช่วงนั้นพักหลับตาแล้วก็กระพริบตาทีๆเขาบอกช่วงที่เราจ้องทำงานอะไรเพลินๆเนี่ยกระพริบตาจะน้อยลงนะทำให้ตาแห้งได้งั้นช่วยพักสายตาบ้าง ข้อที่5คืองดเหล้างดบุหรี่พวกนี้ทำลายดวงตามากๆพวกแอลกอฮอล์กระตุ้นให้ร่างกายเกิดการอักเสบบุหรี่สารที่สูบเข้าไปเนี่ย กระตุ้นทำให้จอประสาทตาเสื่อมต้อกระจกอะไรต่างๆเกิดเร็วงดเลยค่ะนะคะ ข้อที่6คือป้องกันอะไรก็ได้ที่มาทำลายดวงตาคุณไปออกแดดโอ้โหไปกลางประมงกลางทะเลไปเที่ยวทะเลใส่แว่นกันแดดค่ะแสงแดดที่จัดๆเนี่ยมันทำลายคือทุกอย่างมันทางสายกลางนะแสงแดดเป็นสิ่งที่ดีคุณขาดวิตามินดีไม่ได้ แต่ก็พอประมาณค่ะไม่ใช่ไปโอ้โหจ้องพระอาทิตย์ซะหรือไปอยู่กลางทะเลก็ไม่ได้ใส่ปกป้องดวงตาคือออกเหล็กอย่างเงี้ยงอกแสงกระเด็นเข้ามาแสงสายตาเราก็ใช่ไหมแสงที่ ออกเหล็กคืออะไรก็ได้ค่ะที่มันจะทำร้ายดวงตาเราคือปกป้องมันใส่เฟสชิลใส่แว่นใส่อะไรถ้าจะทำงานพวกนั้นเพื่อป้องกันดวงตาของเราให้ปลอดภัยนะคะไม่ได้เอามาแสงมาใส่ดวงตาเยอะๆข้อที่7คือรักษาโรคที่เราเป็นอยู่แล้วมันจะมาพานมาทำให้ดวงตามีปัญหาได้เช่นอะไรคะเบาหวานคุณเป็นเบาหวานแล้วคุณก็ปล่อยมันไปเรื่อยเบาหวานขึ้นตาค่ะใช่ไหมถ้าคุณไม่เป็นเบาหวานก็ไม่เป็นเบาหวานขึ้นตาคุณต้องรักษาโรคที่คุณเป็นอันนั้นก่อน เป็นเบาหวานเป็นไทรอยด์เห็นไหมไทรอยด์เป็นพิษแล้วไม่รักษาไทรอยด์ตาโปนเลยนะคือมันไปผลต่อดวงตาถ้าคุณรักษาโรคอันแรกของคุณให้มันดีมันก็ไม่มีปัญหากับดวงตาค่ะหรือบางคนต้องกินยาสเตียรอยด์เยอะๆเป็นโรคภูมิทำร้ายตัวเองรูมาตอย SLE กินสเตียรอยด์เนี่ยค่ะมันมีผลต่อความดันลูกตาด้วยนะหรือภูมิทำร้ายที่ดวงตาอะไรก็ต้องรักษาโรคที่มันมีปัญหาอันนั้นให้ดีขึ้นนะคะ ข้อที่8คือทำงานที่แสงสว่างพอเหมาะ คำว่าพอเหมาะคือไม่จ้าเกินแล้วก็ไม่มืดเกินค่ะบางคนนี่โอ้โหไปอยู่กลางสนามมานั่งทำงานไม่ได้ค่ะแสงจ้าเกินหรือมืดปิดไฟกลางคืนปิดรอบห้องแล้วก็นั่งดูมือถือเนี่ยค่ะพิวๆเขาเรียกว่าอะไรล่ะพิวๆรูม่านตาคุณจะเปิดเพราะว่าแสงข้างนอกปิดหมดแล้วแสงมือถือจะจ้าเข้าไปเลยค่ะอันนั้นทำลายดวงตาอย่างมากนะคะก็คือทำงานหรืออะไรก็ให้อยู่ในแสงสว่างที่มันพอเหมาะ ข้อที่ 9 คือเช็คสุขภาพตาบ้าง บางคนนี่เรื่องนี้ไม่สนใจเลยเหินห่างไปเลย อายุเกิน 40 เนี่ยค่ะ ต้องเช็คบ้างแล้ว อาจจะ 2-3 ปีครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิน 65 นี่ปีละครั้งเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานเป็นอะไรหมอนัดตรวจตาก็ต้องตามกำหนดที่หมอเขานัดนะ แต่ต้องขอให้ดวงตาเป็นอวัยวะที่คุณสนใจบ้างไม่ใช่เช็คแต่เบาหวานความดันเช็คเลือดอย่างเดียว เช็คดวงตาด้วย ต่อไปข้อที่ 10 คืออาหารที่ช่วยบำรุงดวงตาอันนี้เยอะมาก ข้อนี้เป็นข้อตะกร้าใหญ่มาก ก็ต้องกินอะไรล่ะ สารต้านอนุมูลอิสระลดความเสื่อมของเซลล์ในดวงตาใช่ไหม ที่เด่นๆกันนะคะ แทบจะวิตามิน A อย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้ววิตามิน A เบต้าแคโรทีน เบต้าแคโรทีนคือสารตั้งต้นของวิตามิน A นะ มันทำให้ ป้องกันจอประสาทตาเสื่อมให้ช่วยในการมองเห็นกลางคืนให้คนที่ตาบอดกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย คนอายุเยอะๆตามัวเนี่ยกินกลุ่มเบต้าแคโรทีนวิตามิน A เลยค่ะ พวกนี้ตามพืชผักก็แล้วล่ะ ผักสีสีอะแครอทฟักทอง มะละกอ หรือผักสีเขียวเข้มก็ได้นะ ผักบุ้งตำลึงพวกนี้ค่ะมีวิตามิน A สูงคือเบต้าแคโรทีนสูงนะคะ กลุ่มต่อไปคือวิตามิน B วิตามิน D วิตามิน B ก็ไม่ใช่ว่าไม่บำรุงดวงตานะเพราะว่าวิตามิน B เนี่ยจะลดการเกิดต้อต่างๆเลยแทบจะทุกต้อเลยวิตามิน B ช่วยนะคะ ซึ่งวิตามิน B ก็มีในอะไรบ้างล่ะ พวกผักใบเขียวต่างๆเนี่ยพริกหยวกยังมีเลยไม่ต้องเขียวหรอกโกจิเบอรี่นี่ดีต่อดวงตามากๆโกจิเบอรี่นี่วิตามิน C ก็สูงวิตามิน B ก็สูงนะคะ ต่อไปข้อต่อไปคือวิตามิน C เมื่อกี้ A B C แล้วนะเห็นไหมแทบจะทุกวิตามินเลยอะวิตามิน C ก็คือกระตุ้นคอลลาเจนในดวงตาก็มีนะคะ กระตุ้นคอลลาเจนในดวงตากระตุ้นให้เพิ่มการมองเห็นในผู้สูงอายุเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี พบในไหนคะวิตามิน C มะนาวกีวีมะขามป้อมอย่างเงี้ยโอ้โหออกจะดีเลยบรอกโคลีส้มมีวิตามินซีทั้งนั้น แถมวิตามิน E ก็ดีด้วยค่ะแทบทุกวิตามินเลยเนาะ A B C D โดนแดดเมื่อกี้ด้วยเห็นไหมแสงแดดที่ receptor ของดวงตา E อีก E นี่ก็บำรุงกระจกตาเลนตา ป้องกัน ต้อต่างๆ คล้ายๆกับพวกวิตามิน B นะคะ ก็มีพวกไหนนะอะโวคาโดสวรสพวกนี้ค่ะ เป็นวิตามิน E ทั้งนั้น แถมได้จากทุกถั่วเปลือกแข็งแอลมอนด์โกจิเบอรี่ก็มีวิตามิน E อีกก็คือวนไปวนมาพวกอาหารบำรุงดวงตาก็คือพวกกลุ่มเนี้ย แล้วก็รู้ไหมลูทีนซีแซนทีนนี่ดีมากๆ อันนี้เขาบอกเลยว่าช่วยเรื่องจอประสาทตามากๆ ป้องกันแสงสีฟ้าที่จะมาทำลายดวงตาคือลดทอนมันอะจะแสง UV ก็ได้จะแสงสีฟ้าก็ได้ที่จะมาทำลายเซลล์ในดวงตาเนี่ยไอ้พวกลูทีนซีแซนทีนจะช่วยมาก พวกนี้ก็มีในพวกอะไรบ้างคะโกจิเบอรี่อีกแล้ว ผักขมอะโวคาโดอะไรเงี้ยค่ะผักเคล มีพวกลูทีนซีแซนทีนแต่มากน้อยแตกต่างกัน และอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากจะให้ทานคือโอเมก้า 3 โอเมก้า 3 นี่ลดการอักเสบในร่างกาย แล้วก็บำรุงเซลล์ลดการอักเสบของดวงตาด้วยค่ะ ลดตาแห้งด้วยนะคะ น้ำในตาก็จะเพิ่มขึ้น มีในไหนหมอพูดเยอะมาก flaxseed งาขี้ม้อน chia seed วอลนัทอะไรพวกนี้โอเมก้า 3 นะคะ คือเป็นกรดไขมันที่ดี ก็ทานกันบำรุงกัน และที่เด่นๆอีกตัวหนึ่งไลโคปีน เคยได้ยินไหมไลโคปีนที่หมอบอกอยู่ในมะเขือเทศถ้ามะเขือเทศที่ธรรมดาไม่ทำไปโดนความร้อนก่อนเนี่ยก็จะมีวิตามินซีสูง แต่ถ้าเอามาทำให้โดนความร้อนก่อนไลโคปีนจะสูงมากค่ะ ทานมะเขือเทศมันจะไลโคปีนเนี่ยจะเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปที่ดวงตานะทำให้เลือดไปเลี้ยงที่ดวงตาดีขึ้น แล้วก็ไปทำลายพวก singlet oxygen ที่มันจะมาทำลายเซลล์ดวงตาไลโคปีนไปช่วยมัน พบในพวกมะเขือเทศแตงโมมะละกอพริกหยวกอะไรต่างๆ พวกเนี้ย ที่จริงพวกเกลือแร่ต่างๆก็ช่วยเรื่องดวงตานะซีลีเนียมสังกะสีอะไรพวกนี้ค่ะก็จะช่วยเรื่องป้องกันจอประสาทตาก็คือกินอาหารธรรมชาติอะข้าวโอ๊ตถั่ว ซีลีเนียมสังกะสีนี่อาหารทะเลก็พบเยอะนะคะก็กินพวกนั้นเลยแต่ที่เด่นๆอีกตัวหนึ่งเคยได้ยินไหมแอนโทไซยานินพวกนี้ที่พบในบลูเบอร์รี่ ลูกมอนผักกาดม่วงๆคือสีม่วงๆเข้มๆอ่ะแอนโทไซยานินเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างแรงที่เหมาะกับดวงตามากมีการศึกษาเลยค่ะมันจะเพิ่มเส้นเลือดฝอยไปที่ดวงตาเพิ่มคอลลาเจนในดวงตา แล้วก็ลดทอนพวกเอฟเฟกที่เมื่อกี้หมอบอกว่าเหมือนกับไอ้พวกลูทีนซีแซนทีนน่ะช่วยเอฟเฟกของ แสงสีฟ้าที่เราใช้มือถือกันเอฟเฟกของแสงอุลตราไวโอเลต UV ที่จะมาทำร้ายดวงตานะคะก็คือทำ10 ข้อนี้ทานสารอาหารที่เป็นจากธรรมชาติมาบางคนบอกโอ้โหหมอมันไม่ไหวป่ะแต่พูดมาต้องหาแต่ละอย่าง คือแบบอยากได้เร่งรัดอ่ะมันเร่งรัดไม่ได้มันเร่งรัดแต่ข้อ10หาอาหารบำรุงดวงตาโอเคแต่ข้อ1ข้อ2ข้อ3ยังไงคุณก็ต้องทำคุณก็ต้องมีการออกกำลังกายให้เลือดไปเลี้ยงดวงตาเพิ่มขึ้นมีต้องพักสายตาก็ต้องอะไรบางอย่างไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ใช่ไหมคือมันก็ต้องทำหลายๆข้อแต่แบบบางคนติดต่อหมอมาบอกแบบอยากจะได้ผลิตภัณฑ์บำรุงดวงตาหมอทำได้แค่ข้อ10ค่ะคือหมอบำรุงได้แค่ทำให้แค่ข้อ10ก็คืออาหารที่บำรุงดวงตาเพราะหมอทำไอ้ลูทีนพลัสออกมาไงก็คือใครสนใจก็ติดลูทีนพลัสได้เลยค่ะเพราะหมอก็ดูคอมเยอะ เด็กๆก็โหเรียนออนไลน์ดูคอมสายตาเสื่อมกันเยอะก็เลยหมอก็เลยอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันแบบไม่ต้องมาหาหลายๆอย่างไงหมอก็เลยทำลูทีนพลัสมาซึ่งในลูทีนพลัสเป็นสารจากธรรมชาติหมดเลยนะที่หมอทานอยู่อ่ะก็คือเป็นสารจากธรรมชาติทั้งหมดเลยหมอรวมกันไว้ 7-8 ชนิดน่ะมีลูทีนซีแซนทีนพวกนี้อย่างเต็ม max เพราะว่ามันสกัดจากดอกดาวเรืองนะคือหมอไม่เอาสารเคมีอ่ะหมอก็เอาลูทีนซีแซนทีน ที่เมื่อกี้บอกแล้วว่าช่วยเรื่องกระจกตาไลโคปีนสกัดจากมะเขือเทศโกจิเบอรี่นี่ห้ามขาดค่ะโกจิเบอรี่นี่วิตามินซีสูงกว่าส้ม500เท่านะโกจิเบอรี่สูงมากแล้วก็มีสาร antioxidant เยอะอะว่าง่ายๆโกจิเบอรี่มีทั้งสังกะสีก็อยู่ในโกจิเบอรี่ คือโกจิเบอรี่นี่ก็เรียกว่าเป็น ทางแพทย์แผนจีนนี่เขาแบบอยู่ในทุกตำรับยาของแพทย์แผนจีนเลยนะงั้นต้องขาดโกจิเบอรี่ไม่ได้ค่ะบำรุงดวงตา แล้วก็มีวิตามินซีตามธรรมชาติ ใส่พวกไบโอฟลาโวนอยด์มีเบต้าแคโรทีนเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A แต่ไม่ควรไปกินวิตามิน A สังเคราะห์นะ ซึ่งหมอก็ใช้เป็นแครอท extract คือสารสกัดจากแครอทนะคะ มีแอนโทไซยานิน เมื่อกี้ที่บอกแล้วคือแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวที่ควรทานน่ะหมอเอามารวมกันเป็นอยู่ในลูทีนพลัสเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติหมด ก็คือของหมอนี่แอนโทไซยานินสกัดจากบิลเบอรี่นะคะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยใส่แบบว่าบิลเบอรี่แอนโทไซยานินแต่วันมีผลกับดวงตาต้องการเท่าไหร่ ไลโคปีนต้องการเท่าไหร่ ลูทีนซีแซนทีนต้องการเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยเบต้าแคโรทีนต้องการเท่าไหร่ แล้วหมอยังใส่ตัวไอ้ที่บอกแล้วที่มี receptor วิตามินดี ใส่แค่พอสำหรับเรื่องดวงตานะ ไม่ใช่แบบกระตุ้นภูมินะ กระตุ้นภูมินี่ต้องกินโอ้โหเป็นหลายพัน อันนี้หมอใส่แค่200 IU ที่มันจะกระตุ้น receptor ในดวงตา เพราะมันเน้นที่สารอื่นๆค่ะ มันเน้นที่ลูทีนซีแซนทีนไลโคปีนโกจิเบอรี่เบต้าแคโรทีนอะไรพวกนั้นมากกว่านะคะพอทานเข้าไปมันก็ได้ช่วยเรื่องผลิตภัณฑ์ที่บำรุงดวงตามีสารต่างๆ สารอาหารครบ แต่คุณก็ต้องไปทำข้ออื่นๆอยู่ดี แต่ทานลูทีนพลัสไปจะช่วยเรื่องอะไรบ้างล่ะ ก็ช่วยเรื่องฟื้นฟูสุขภาพตา เพิ่มความชุ่มชื้นให้ตา ลดความเมื่อยล้าตา แบบ แห้งตาผ่าตามัวโรคไอ ตากระจกตาเสื่อมก่อนวัยใช่ไหมจอประสาทตาเสื่อมก่อนวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยบำรุงช่วยถนอมดวงตา หมอก็ตอบอะไรล่ะความต้องการของแฟนเพจได้ก็แค่ข้อที่ 10 เท่านั้นก็คือหาสารอาหารที่บำรุงดวงตาที่มาจากธรรมชาติแล้วใส่เต็มแม็กอย่างเงี้ยค่ะทานวันละเม็ดแต่อยากให้ทุกคนทำข้อ 1 ถึงข้อ 9 ด้วยนะคะ ก็ฝากเรื่องการดูแลดวงตาเอาไว้ ถ้าสนใจลูทีนพลัสก็ติดต่อแอดมินค่ะโอเคค่ะ เจอกันนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ ทางหมอปุ้มแพทย์หญิงศิรนาสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ สวัสดีค่ะ